หากไม่มีดวงจิตใครกันที่เวียนว่ายตายเกิด คำถามนี้อาจฟังดูเป็นเรื่องปรัชญาหรือศาสนา แต่รู้ไหมว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ วิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดวงจิตหรือจิตสำนึกเป็นผลผลิตจากสมองอันซับซ้อนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่จะล่องลอยออกไปได้ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปไหนเลยในจักรวาลนี้คือ พลังงานและอะตอมที่ประกอบกันเป็นร่างกายของเรานี่แหละครับ ตามหลักกฎอนุรักษ์พลังงานและมวลสาร บอกว่าพลังงานและสสารไม่สามารถถูกสร้าง หรือถูกทำลายได้ มันแค่เปลี่ยนรูปไป อะตอมแต่ละตัวในตัวเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวที่ตายไปเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดในมุมมองของจักรวาลก็คือ การที่อะตอมและพลังงานที่ประกอบกันเป็นเรา ถูกปลดปล่อยกลับคืนสู่เอกภพเมื่อถึงจุดจบของเรา อะตอมเหล่านี้ก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งอื่น ๆ ต่อไป อาจจะไปกลายเป็นต้นไม้ อากาศ หรือแม้แต่ทั้งดาวดวงใหม่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และสามารถรับชมคลิปยาวได้ที่หน้าช่อง